นี่ก็สิเป็นวงดนตรีพี่น้อง ในงาน วงดนตรี อยู่บ้านอุดมสุขเมืองนากายพี่น้องเอ้ย อันนี้เบ้าเตียงคำเตียงคำนากาย
เตียงคำ เจ้า
แต่พบพ่ออายเพิ่นได้มางานบุญทรงเฮือประจำปีสองพันยี่สิบสี่พี่น้อง
ก็เชิญชวนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็น คันสิเว้าแล้ว เป็นปีท่องเที่ยวของของลาวเฮาแน่ของแขวงคำม่วนโดยเฉพาะแม่นเมืองนากายเนาะก็เลยจัดงานประเพณีอ่าเฮือช่วงเพื่อให้อ่าแขกแขกต่างดาวชาวต่างเมืองเพิ่นเอามาลิ้นมาชมมาม่วนมาซื่นนำกันเนาะจังใดก็ให้ม่วนให้ซื่นเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็เชิญชวนมาลิ้น อ่ามาเที่ยวเมืองนากายของเฮาให้หลายๆเนาะขอบใจหลายๆ
อ่าขอบใจขอบใจ อ่ะรอท่า เฮือเข้าสู่สนามแล้วพี่น้อง กำลังท่ายังมีอ่าชาวบ้านหลายๆคนเพิ่นมาเดี๋ยวคือสุกแล้วก็ โอ้ยมีสาวๆพี่น้องเลย เฮ้ย สบายดี
สบายดี
มาเชียร์เฮือบ้านอย่างเนาะ
บ้านอากายเด้อบ้านอุดมสุขเด้อ
บ้านนัก โอ้นากายเด้บ้านอุดมสุขเด้พี่น้องเลยอ่ะชื่อสาวยังนี่
ซื้อแพทเด้อ
โอ้นี่เด้
สื่อสื่อ สื่อแปดเด้อ
คนนี้เด้
สื่อก่อน
โอ้ยสาวมาเชียร์เฮือบ้านละสุขบ้านนากายพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีชาวบ้านหลายๆคนมา สาวๆหน้าตา อ่ะเฮือกำลังมาพี่น้องเอ้ย เอาเฮือกำลังเข้ามาพี่น้องเอ้ย งานอยู่ไกลพี่น้อง
แถวนี้กายหลายแล้ว
เฮือกำลังเข้ามาพี่น้องเอ้ย
ทางพุทธกายบักหลายนึงไหนจะกินทางนี้ได้เลย เรียกครับเรียก เสียเขา
จะเบิ่งนี่จะเบิ่งนี่ ยูทูบเบอร์เด้พายเรือเด้
มัน
สบายดี
เฮ็ดเพื่อห้องการ น้อยพายเรือ
โอเคโอเคขอบใจขอบใจ
รอ เที่ยวนี้เที่ยวที่ สิบแปดว่าจังใดอาจกันมาตั้งที่ว่าจังใดแล้วน้ำทีหนึ่งโครงการห้องว่าการเจ้าแม่เมืองพบกับนางหงคำพฤติกรรมเอาละเว้ยเที่ยวนี้มีผลที่สองต้องรอบที่หนึ่งได้เข้ารอบต่อไปอาจกันมาตั้งที่นี่กันมาตั้งที่ว่าจังใดหงคำพฤติกรรมเริ่มอัดเริ่มบีมาแล้วเริ่มอัดเริ่มบีมาแล้วเจ้าแม่เมืองคอยกับยอมอยู่ระดับที่หนึ่งต่างคนต่างอัดต่างคนต่างบีน้ำกระจุกกระจายแตกกันมาแล้วเอาละเว้ยหนีกันมาหนีกันมาเริ่มตีเลนเส้นเดียวเอามากันเริ่มตีเลนเส้นเดียวเริ่มหนีกันมาเอาละเว้ยจะดีรถปลอดภัยได้หรือไม่ นางหงคำอยู่กลางวังนางหงคำอยู่กลางวังจะไม่อยู่เมือง
สายน้อย
กำลังช่วยใต้ช่วยใต้ใส่กันคนละห้องการคนละไม้คนละดงไม่คนละดง
โซเปอร์ยูทูบพี่น้อง
ลงอ่างลงทนพายมาใส่กันช่วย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 ใส่กันให้ไล่เข้าไปพบกับบ้านทาลังให้เสียตกรอบไปเลย
ไปบ่ไปไปบ่ไปตามมันด้วยสายตาด้วยสายตาพ่อแม่พี่น้องให้รอบที่สิบแปดรอบที่สิบแปดมีเฮืออยู่ด้วยกันสองลำระหว่างนางหงคำหงคำกับสิกรรมพบกับเจ้าแม่ มิ่งเมืองหงว่าการเอาละเว้ยเอาละทั้งสองลำยังหัวเฮือสมันโตยังเสมอกันมันบอกบอกบอกทึกกุ้งหอยปูปลาปลาซิวปลาเก็บแรกของสสเวียดนามดีเข้าพักก่อนรอบนี้รอบจุดโลกรอบจุดโลกมาแล้วหงคำหงคำเริ่มเข้าหัวขึ้นไปแล้ว
หัวจะที่ดีไปใส่นางหงคำกสิกรรมเจ้าที่ดีไปใส่เจ้าแม่ในเมืองคนก็ไปยอมค่อยก็ไปยอมเจ้าที่ดีไปใส่ค่อยตามคนก็ไปยอมไอ้กันมาที่ว่าจะได้เจ้าแม่ในเมืองเริ่มหนีแล้วเริ่มตีเฮเส้นนี้แล้วเริ่มตีเฮเส้นนี้อาจจะมาเหลือเหลือเหลือแค่สิบเมตรสุดท้ายต่างคนต่างต่างคนนี้หัวเริ่มโผล่มาแล้วว่าจะได้ว่าจะได้เจ้าแม่ในเมืองจะดีแล้วไปแล้วไปแล้วเจ้าแม่ในเมืองเริ่มไปแล้วหัวเขาพฤติกรรมเริ่มเกาะไทยเกาะไทยแล้ว
แล้วด้วยสายตาเจ้าแม่มิ่งเมืองเริ่มยกมือขึ้นไปไป
คือการของเรายังไม่ยอม
มิ่งเมืองหนี มิ่งเมืองหนี
หัวคำจี้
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 หัว หัวเข้าเส้น
เส้น ปีกหักมาสองปีกเด้อทางหงคำกสิกรรมรอบดึกบ่บ่บ่สามารถประคองได้
ปีหน้าฟ้าใหม่
เข้าเส้นชัยแล้ว
เอา
หงคำเอ้ยสบายแล้วบริ
บาทนี้
เ
เจ้าแม่เมืองจะไปพบกับดับ
บ้านโดดจะ
เจริญเนาะ
อ่า หกคำปีนี้สลองเลยวันที่ได้หกคำ
เจ้าแม่เมืองจะไปพบกับบ้านดอนเจริญ
จ้า
และเอาหนึ่งเดียวอีกหนึ่งไร
เอาหนึ่งเดียว
เข้ารอบ
รอบที่
สี่ลำมือเนาะ
เออมือแต่ว่า นี่จะรอบสี่รอบสี่ไปแล้วบางคน
เออ อ่าติดตามชม
เอาจะได้กระยาเป็นกำลังจิตกำลังใจให้นางหงคำ ปีนี้ถือว่า
โอ้มาสั่น ค่อยเลยมาสั่น แต่รอบสี่ทีมเออ อานัง จะไม่เมืองอวกาศขึ้นเลยมาสั่น
เจ้า
เราพบกับบันเทิงขึ้นเลย
อ่า
เอาถ้าว่าพ่อจะเบิดจากห้านาทีมาสั่นของเรา
อาบัดดอนเจริญ ผู้ชายบอกผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ยอดสีพายของท่านสุดยอด
ปีนี้เอาซ้ำนี่ปีหน้าจะ ว่ากันไหม
เจ้าแม่
เอาตากไม้พายมาด้วยจะไปโลกเร็ว
กสิกรรมพี่น้อง
ฮ้อนหลายแล้วโลกเพื่อเราบ่แห้งกัน
องค์การกสิกรรม
ของกสิกรรมสุดยอดของท่านสุดยอด อ่าสุดยอด
ปีหน้าเอาสักปีหน้าเอาไหม
ปีนี้บ่ทันแล้วเนาะ
ปีนี้บ่ทัน
อ้าวสาวสาวคนมาเฮงสาวสาว
ต่อไป
นางหงคำเพิ่นกะปีกหักไปสองปี
อ่า
ขอเป็นเจ้าสักคนมื้อนี้
ตอนแรกนี่จึงสงสัยยันเข้าวงดนตรี
โอ้สบายดีสบายดี
มาโดนแล้วบ่
โอ้มาโดนเติมละสองสามชั่วโมงแล้ว
เออ มาทีมงานสเปอร์มาถ่ายคลิปมาน้ำเบ้าเตียงคำนากายพี่น้อง